Wirayanova ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wirayanova พื้นที่เล็กๆ ที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณได้พักใจ สูดลมหายใจลึกๆ และเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเป็นมุมสงบที่ช่วยให้คุณค้นพบพลังที่บางครั้งชีวิตยุ่งเหยิงทำให้เราหลงลืมไป เช้านี้ผมอยากให้เสียงของผมเป็นเหมือนแสงแรกของวัน เป็นเหมือนลมหายใจอุ่นๆ ที่กระซิบกับคุณว่า คุณยังไปต่อได้เสมอ แม้ข้างนอกจะเต็มไปด้วยแรงกดดันความคาดหวังความผิดหวังหรือความจริงที่หนักหนา แต่เพียงแค่คุณกดเข้ามาฟังเสียงนี้ คุณก็ได้ทำสิ่งสำคัญที่สุดแล้ว คือการไม่ยอมแพ้คุณเลือกที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนนักมวยที่ยืนอยู่กลางค่ายเก่ายามฟ้าสางเสียงผ้าพันมือที่ถูรอบข้อมืออย่างมั่นคง เสมือนการเตรียมใจเพื่อต่อสู้กับอีกหนึ่งวันของชีวิตพื้นไม้เก่าที่ผ่านเหงื่อของนักสู้นับไม่ถ้วนกำลังรองรับก้าวของคุณในวันนี้เช่นกัน แสงแดดสีทองที่ลอดผ่านหลังคาสังกะสีสะท้อนกับหยดเหงื่อของนักมวยที่ฝึกอยู่ตามลำพังทุกหมัดที่พุ่งออกไปไม่ใช่แค่ทักษะ แต่เป็นเสียงของวินัยความหวังและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ที่ค่อยๆก้องในอากาศเงียบ แต่หนักแน่นเหมือนจังหวะหัวใจคุณที่ยังเต้นอยู่เพื่ออนาคตที่คุณอยากไปให้ถึงบางครั้งชีวิตโยนบททดสอบมารัว หาจนเราแทบตั้งตัวไม่ทัน ความผิดหวังที่กัดกินใจเงินไม่พองานที่หนักเกินไปความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจ หรือความเหงาที่แอบมาทักตอนกลางคืนแต่จำไว้นะ นักสู้ทุกคนที่คุณเคยเห็นไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ต่างก็เคยล้มเคยเจ็บและเคยอยากหายไปจากโลกเหมือนกันทั้งนั้นความแข็งแกร่งไม่เคยเกิดขึ้นในวันที่ง่ายเลย แต่เกิดขึ้นในวันที่คุณแทบจะล้มลงกับพื้น แต่ยังเลือกจะยืนขึ้นใหม่เหมือนเดิมและวันนี้ คุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่เสียงที่คุณกำลังฟัง ไม่ใช่แค่คำบรรยาย แต่มันคือเครื่องยืนยันว่าคุณกำลังก้าวอยู่บนเส้นทางของนักสู้จริง หานักสู้ที่ไม่ได้สู้เพื่อให้ใครมองไม่ได้สู้เพื่อคำสรรเสริญแต่สู้เพื่อชีวิตของตัวเอง เพื่อคนที่คุณรักเพื่อความฝันที่แม้อาจยังดูไกล แต่ไม่เคยจากคุณไปไหนความจริงคือ ไม่มีใครเห็นความพยายามทั้งหมดของคุณหรอก และก็ไม่จำเป็นให้ใครเห็นด้วย เพราะวันหนึ่งผลลัพธ์จะเป็นเสียงที่ดังกว่าเหตุผลทั้งหมดที่คุณต้องอดทนในตอนนี้ลองกำมือขึ้นเบา หาแล้วบอกกับตัวเองในใจว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันจะสู้ต่อไป เพียงประโยคเดียวนี้มีพลังมากกว่าที่คุณคิด หนึ่งประโยคสามารถเปลี่ยนหนึ่งวันหนึ่งวันสามารถเปลี่ยนหนึ่งสัปดาห์ และหนึ่งสัปดาห์สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ ทุกอย่างเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่คุณกำลังสร้างในวินาทีนี้ และผมอยากให้คุณรู้ว่า Wirayanova จะอยู่ตรงนี้เสมอ ในวันที่คุณต้องการพลังในวันที่คุณต้องการเสียงที่บอกว่า คุณทำได้ ผมจะอยู่กับคุณในทุกเช้า ทุกคืนและทุกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอ่อนแอเพื่อย้ำว่าคุณไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา แต่คุณต้องไม่หยุดก้าวไปข้างหน้า หากเสียงนี้ช่วยเติมพลังให้คุณอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังยืนอยู่ และยังสู้เพื่อชีวิตของคุณอย่างสง่างาม เหมือนนักมวยที่ซ้อมในค่ายเก่ายามรุ่งเช้า ที่ไม่มีใครเห็นในวันนี้ แต่วันหนึ่งทั้งโลกจะได้เห็นผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นนั้นอย่างแน่นอน มีหลายช่วงเวลาที่ชีวิตทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนถนนที่มืดมิด ไร้ป้ายบอกทาง และไม่มีใครสัญญาว่าปลายทางนั้นจะคุ้มค่าหรือไม่แต่ทุกครั้งที่ผมนั่งมองนักมวยคนหนึ่งซ้อมท่าเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเหงื่อไหลเป็นสาย ผมก็ได้เรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเห็นเส้นชัยทั้งหมดสิ่งเดียวที่เราต้องทำคือก้าวต่อไปอีกก้าวหนึ่ง เพราะหลายครั้งความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรู้เส้นทางที่ชัดเจน แต่เกิดจากความพยายามเล็ก หาที่เรายังเลือกทำแม้ในวันที่หัวใจอยากหยุดที่สุด ผมจำได้ดีว่าเคยเห็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเวที น้ำตาคลอ เพราะทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แทนที่เขาจะยอมแพ้เขากลับลุกขึ้นยืนหน้ากระจกตั้งหมัดใหม่ ยืนท่าใหม่ด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยวกว่าเดิม ภาพนั้นทำให้ผมเข้าใจทันทีว่าความแพ้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ได้มีไว้ทำลายเราแต่มันมีไว้หลอมให้เราแกร่งพอสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในวันข้างหน้า ผมยังจำเสียงหายใจหนักหาในวันที่ผมเกือบถอดใจได้ชัดเจนมันไม่ใช่ เพราะร่างกายเหนื่อยอย่างเดียว แต่เป็นเพราะหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงสัยในตัวเอง แต่เมื่อผมหันไปเห็นนักมวยอีกคนเตะเป้าเดิมเป็นครั้งที่ร้อยโดยไม่ปริปากบ่นแม้คำเดียว ผมก็รู้ทันทีว่าสิ่งที่พาคนไปไกลไม่ใช่โชคไม่ใช่พรสวรรค์แต่คือความดื้อดึงเงียบๆที่บอกตัวเองว่า อย่าหยุด ทุกครั้งที่แสงยามเช้าส่องเข้ามาในค่ายผมรู้สึกเหมือนมันกำลังบอกว่าไม่สำคัญว่าคุณล้มมากี่ครั้งเมื่อวาน วันนี้คือวันที่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้โลกอาจไม่เคยสรรเสริญความพยายามลับๆของคุณแต่โลกไม่เคยปฏิเสธผลลัพธ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ผมเคยสงสัยว่าทำไมนักมวยถึงยิ้มได้ทั้งที่มีรอยช้ำเต็มตัว แต่เมื่อได้ใช้เวลาในค่ายผมก็พบคำตอบ พวกเขาไม่ได้สนใจความเจ็บเท่ากับชัยชนะที่ได้จากการเอาชนะใจตัวเอง ทุกการซ้อมทุกหยดเหงื่อและทุกความเจ็บคือถ้อยคำที่บอกว่า ฉันจะไม่ยอมแพ้ และนั่นคือความงามของมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเติบโตผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออะไรหนักหนาแค่ไหนก็ตามคุณไม่ได้เดินอยู่ลำพังผู้คนที่กำลังเติบโตทุกคน ล้วนเคยมีวันที่ทำได้เพียงแค่ พยายามลุกขึ้น เหมือนที่คุณกำลังทำในตอนนี้ และเชื่อผมเถอะ วันนี้ของคุณก็เพียงพอแล้วจงรู้ไว้ว่า ความรู้สึกอ่อนแอไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลวแต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่ คนที่แข็งแรงกว่าเมื่อวาน คนที่เข้าใจหัวใจตัวเองมากขึ้น และคนที่ไม่ยอมแพ้เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปมีหลายครั้ง ที่ผมเห็นนักมวยคนหนึ่งยืนเตะกระสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหน้าแข้งของเขาแดงช้ำ แต่ทุกครั้งที่เขาล้มลงเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ด้วยสายตาที่หนักแน่นกว่าเดิม ภาพนั้นทำให้ผมเข้าใจว่า ชีวิตไม่เคยถามเราว่า เราเจ็บมากแค่ไหน มันถามเพียงว่า เราจะก้าวต่อหรือไม่ และคำตอบของนักสู้ทุกคน คือการลุกขึ้นแม้หัวใจจะสั่นแม้ร่างกายจะอ่อนล้า เพราะพวกเขารู้ดีว่าชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในความพยายามเล็กๆ ที่ไม่ยอมถูกดับลงในทุกวัน ผมเคยเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งวางมือลงบนไหล่รุ่นน้องที่กำลังหมดหวัง พร้อมพูดเบาๆว่า วันนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันทำให้ผมรู้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่แข็งแกร่งได้ทุกวันแม้ แต่นักสู้ที่เข้มที่สุดก็ต้องการใครสักคนคอยพยุง ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่การยืนสู้คนเดียว แต่คือการยอมรับว่าเรามีวันที่เหนื่อย และยังเลือกเดินต่อแม้หัวใจจะอ่อนแรงผมจำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ค่ายมวยมืดเงียบมีเพียงเสียงรองเท้ากระทบพื้น และลมหายใจของนักมวยคนหนึ่งที่ยังซ้อมต่อเพียงลำพัง ผมถามเขาว่าทำไมยังไม่หยุด เขายิ้มบางๆแล้วตอบว่า เพราะคู่ต่อสู้ของผมไม่หยุด คำตอบนั้นไม่ใช่แค่เรื่องของการต่อสู้ แต่มันคือบทเรียนของชีวิต เพราะโลกไม่เคยหยุดทดสอบเราปัญหาไม่เคยหยุดมาหาเราสิ่งเดียวที่เราทำได้ คือพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งกว่าที่เราเคยเป็นแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามผมเคยเห็นนักมวยคนหนึ่งแพ้บนเวทีทั้งที่สู้สุดหัวใจ เขานั่งนิ่งอยู่ข้างเชือกเวทีน้ำตาคลอแต่เมื่อเขาลุกขึ้นอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มบางๆนั้น ผมได้เรียนรู้ว่าความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอมันทำให้เขาพร้อมที่จะเริ่มใหม่ด้วยหัวใจที่ใหญ่ขึ้น ชีวิตก็เป็นแบบนั้น บางครั้งเราล้มบางครั้งเราผิดหวังแต่ตราบใดที่เรายังเลือกจะลุกขึ้น ความพ่ายแพ้ก็ไม่อาจเป็นใครนิยามเราได้เช้าวันหนึ่งผมตื่นมา พร้อมความรู้สึกว่าทุกอย่างหนักเกินไป แต่ทันทีที่ได้ยินเสียงเพื่อนร่วมซ้อมเตะกระสอบอย่างแรงเสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นไม้เสียงลมหายใจที่บอกว่าเขายังไม่ยอมแพ้ ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่ลำพังความพยายามของคนรอบตัวเป็นเหมือนเชื้อไฟที่ทำให้ใจกลับมามีพลังอีกครั้ง บางครั้งคำปลอบใจที่ดีที่สุดไม่ใช่คำพูดแต่คือการได้เห็นใครสักคน ยังยืนหยัดอยู่ ต่อหน้าเราเมื่อเวลาผ่านไป มวยไทยสอนผมมากกว่าการต่อสู้มันสอนให้ผมยืนหยัดต่อความเจ็บปวดอย่างกล้าหาญสอนให้เรียนรู้จากความผิดพลาด สอนให้ถ่อมตนเมื่อชนะและหนักแน่นเมื่อพ่ายแพ้มันทำให้ผมเข้าใจว่าความเข้มแข็งแท้จริง ไม่ได้เกิดจากการยืนอยู่โดยไม่เคยล้มแต่เกิดจากการลุกขึ้นทุกครั้งด้วยหัวใจที่งดงามกว่าเดิมท้ายที่สุด ผมอยากให้คุณรู้ว่าไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรอยู่ตอนนี้ ความฝันที่ยังไม่เป็นจริงความเจ็บที่ฝังอยู่ในใจ ความหวังที่ยังจางหรือความกลัวที่คุณไม่กล้าบอกใคร คุณยังมีพลังมากกว่าที่คิดคุณยังมีความอดทนมากกว่าที่คุณรู้ และคุณยังมีคุณค่ามากกว่าที่คุณเคยบอกตัวเองขอเพียงคุณยังยืนยังหายใจ และยังเลือกจะพยายามอีกครั้ง คุณก็คือนักสู้ ในเวทีชีวิตของคุณเองแล้ว มีหลายวันที่ผมนั่งมองนักมวยคนหนึ่งฝึกเทคนิคเดิม หาหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงผ่านทั้งความเจ็บความเมื่อยล้าและความเบื่อที่กัดกินใจ แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจเสมอคือไม่มีใครตั้งคำถามเลยว่าทำไมต้องทำหนักขนาดนี้ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ความก้าวหน้าไม่เคยเกิดขึ้นจากความตื่นเต้นวูบวาบ แต่มาจากความอดทนที่ยาวนานความสำเร็จไม่ใช่ประกายไฟใหญ่ที่สว่างขึ้นในคืนเดียว แต่มันคือประกายเล็กๆ ที่เราจุดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมันกลายเป็นไฟที่ไม่มีวันดับความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากแรงฮึดชั่วคราว แต่มาจากช่วงเวลานับพันที่เรายืนหยัดไม่ยอมถอยผมเคยเห็นนักมวยคนหนึ่งเดินเข้าค่ายด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยปัญหา แต่ทันทีที่เขาก้าวขึ้นเวทีเขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างนอก ทั้งความเศร้าความกังวลและความกลัว เขาเริ่มซ้อมราวกับว่าทุกความเจ็บปวดในชีวิตถูกกลั่นออกมาอยู่ในหมัด และปลายเท้าตอนนั้นเองที่ผมเข้าใจว่า มวยไทยไม่ใช่แค่การฝึกกาย แต่เป็นพื้นที่เยียวยาจิตใจเป็นที่ที่คนอ่อนแอกลับมาเข้มแข็ง เป็นที่ที่คนหลงทางกลับมาเห็นเส้นทางของตัวเองอีกครั้ง และเป็นที่ที่คนแตกสลายสามารถค่อยหาประกอบหัวใจตัวเองให้กลับมายืนได้อย่างมั่นคงอีกครั้งหนึ่งมีคืนหนึ่งผมเห็นนักมวยคนนั่งเงียบหาในมุมมืดของค่ายเขาดูเหมือนคนที่กำลังแบกอะไรหนักยิ่งกว่ากระสอบทรายผมเดินไปถามเขาว่า เหนื่อยไหม เขายิ้มบางๆแล้วตอบว่า เหนื่อยครับ แต่ถ้าผมหยุดตอนนี้ ผมจะกลับไปเป็นคนเดิมที่ผมไม่อยากเป็นอีกแล้ว ประโยคนั้นทำให้ผมรู้ทันทีว่ามวยไทยไม่ได้สร้างแค่ร่างกาย แต่มันเปลี่ยนคนจากข้างในเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอนาคตมันคือการเดินทางที่ต้องแลกด้วยหยดเหงื่อมากมาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมามีค่ามากกว่าที่ใครจะมองเห็นจากภายนอกผมจำได้ดีถึงภาพเด็กหนุ่มตัวเล็กหาคนหนึ่งที่ยังเตะไม่ค่อยเป็นซ้อมทั้งวันด้วยความตั้งใจสุดหัวใจ แม้ร่างกายจะเล็กแข้งจะบาง และแรงยังไม่มาก แต่แววตาของเขากลับมั่นคงกว่าใครหลายคนนั่นทำให้ผมเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดจากขนาดตัวหรือพรสวรรค์ แต่มาจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ความเชื่อเล็กๆ ในวันนี้อาจกลายเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในวันหนึ่ง โดยที่ไม่มีใครคาดคิดเลยบางครั้งผมเห็นนักมวยรุ่นพี่นั่งสอนรุ่นน้องอย่างใจเย็น แม้ตัวเขาเองก็มีเรื่องหนักใจมากมายในชีวิต แต่นั่นแหละคือความงามของค่ายมวย ไม่มีใครเก่งเกินกว่าจะสอน และไม่มีใครอ่อนเกินกว่าจะเรียนรู้โลก ภายนอกอาจตัดสินเราจากภาพที่เห็น แต่ในค่ายมวยทุกคนรู้ดีว่า ความแข็งแกร่งจริง ๆ มาจากสิ่งที่ไม่เห็น จากความอดทนความซื่อสัตย์และความตั้งใจที่จะลุกขึ้นใหม่ทุกวันและบางเช้า เมื่อผมยืนอยู่กลางค่ายในอากาศที่ยังเย็นเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เสียงลมหายใจหนักๆของนักมวยที่ยังไม่หยุดซ้อมแม้ฟ้ายังไม่สว่างผมรู้สึกเหมือนโลกกำลังสอนบทเรียนสำคัญอย่างเงียบ หาว่าไม่มีใครถูกสร้างมาเพื่อยอมแพ้ไม่มีใครเกิดมาเพื่อหยุดอยู่กับที่ทุกคนมีไฟในตัวเอง และหน้าที่ของเราคือการค้นหาให้เจอแม้ว่ามันจะเป็นเพียงประกายเล็กๆ ก็ตามท้ายที่สุดมวยไทยสอนผมว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบมันแค่ต้องการให้เราซื่อสัตย์กับตัวเองขยันในวันที่เหนื่อยที่สุด อดทนในวันที่อยากหายไปและลุกขึ้นในวันที่โลกทั้งสระไอไม้ม้วน